อย่าไปตีจะถ่ายตั้งถ่ายไปหรอก เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่อุ้ก่อน
มีแบงค์ร้อยใบเดียว เนี่ยใช่ไหมของพี่เขาหมดแล้ว
ไป
50 บาท
ไป
ปีกด้วยใช่ไหม
พี่สั่งอะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อโอเค เราจะสั่งอะไร พอแล้วพอแล้ว สั่งมายืนลองได้เมื่อวัน
เอาในแบบด้วยเปล่า
เปลี่ยนของอะไร
ถ้าไปขีดผิวขาวก่อนจะเป็นนางแบบ
อันนี้คือน้ำอะไรครับเนี่ย
น้ำเครื่องค่ะ เครื่องค่ะเป็นเครื่อง
เป็น ไก่พี
แล้วเธอก็ชุบให้พี่เขา
ประมาณนี้
เฮ้ยอะไรบัง อะไร อ่ะ
ลองดู
ขอบคุณนะคะ
อ๋อเลยกลัวหรอ เขาก็ถ่ายทำแบบตัวเองนั่นเอง
แต่ลองมอไซค์ข้างหลังแล้วว่าถอย แป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวไม่ ขึ้นไม่เล่าแล้วขึ้นตัวตามเลย
ไก่เราอร่อยตั้งแต่ตับแล้ว ตับปุ๊บอร่อยปั๊บ
อันนี้ขึ้นได้เลยน้องขึ้นตัว
ได้ได้ต้องเรื่องแบบ
ว่าวันนี้แม่
ค่ะไม่เป็นไรค่ะนี่จ่ายเงินแล้ว110 บาท
ไหนล่ะ เข้าเฝ้าเมีย เร็วฉัน เข้าเฝ้าเมีย เขาต้องชิมบ้าง หล่อเขาถ่ายทำตั้งนานแล้วไม่ออกมา
ไม่เรียกปั๊มนะ โอ้ย
อันนี้ขายยังไงบ้างอะครับพี่
ขายได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเป็นคนทวด
เขาแต่งรูปให้ ไม่มีใครเรียกหรอก
เอาเลย
ตัว200คู่แรกที่เนี่ย
ไก่ตัว200ครับแล้วก็ปีกไม้ละ50 บาท
ออไม้30
แล้วคอ30 บาทครับ
ข้าวเหนียว10
อันนี้คือคอใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้คอในปีกแล้วไก่ตัวครึ่งตัวก็มีนะครับ
หนึ่งตัว110
ครึ่งตัวขายไงครับ
ครึ่งตัว110 บาทครับ 200 ประมาณนี้ครับ
ไก่ตัวนึงเดี๋ยวผมวิ่งมาเอา
จ้าได้จ้ะ
ได้เลย
ตายให้กูสับเองดีกว่าที่เขา
เออ
เอาไก่ลง
เราถ่ายทุกขั้นตอน ที่เราทำ
น้องเงินหลับมาย่าเลย
นี่ครับ